สบายดี
สบายดี
สบายดีนุ่มคำ
เจ้าสบายดีนุ่มจอยเป็นจังใดมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเฮาคันมามาพ้อกันเมื่อใดนี่กันบ่เรื่องการแข่งขันบานเตะลาวลีกหนึ่งลาวลีกสอง
เจ้า
พ้อกันพิเศษพวกเฮาก็เป็นจัดแบบเป็นพิเศษให้โลดเนื้อในแบบแน่นๆว่าซั่นซะและโดยเฉพาะแม่ในมื้อนี้พ้อกันนี่คือว่ามันสีแสบตาแท้เจ้านี่นะ
ถามแท้ๆท่านผู้ชมเห็นแต่เสื้อบ่หรือว่าแนวใดนี่นะ
<laughs> เออ
เสื้องามๆนี่จากสโมสรมาสเตอร์เซเว่นยี่ห้อ
แม่นแล้วโนอา
โนอา
ซึ่งเป็นแบรนด์ของคนลาวและก็เป็นของบริษัท Master เซเว่นนะที่เพิ่นได้ผลิตออกมาซึ่งใส่ให้กับสโมสร
อืม
Master เซเว่นในฤดูกาลนี้ว่าซั่นซะมีอยู่สองสี
มีสองสี
อ่ามีสีขาวกับสีเขียวสำหรับแพ้นี่เจ้าอันนี้มันสีขาวซึ่งพวกเขาเห็น
สีขาวตัวนี้
Master เซเว่นนี่ใส่ลงทำการแข่งขันทั้งสองชุดนี่แหละ
อ่า
และก็โดยเฉพาะแม่นแพ้นี่งามระบายอากาศได้ดีทั้งหลังก็มีปองทั้งข้างก็มีปองใส่แล้วดีระบายเหงื่อได้ดีคันลิ้นกีฬานี่นะ
แม่นบ่
เออสวยงามกันอีหลีเนาะเพิ่นก็เอาอุปถัมภ์ให้เฮาให้เฮาได้มานุ่งแล้วก็รวมทั้งมาแจกในรายการพร้อมไหน
อ่า ผู้ใดที่เบิ่งรายการของพวกเฮาในมื้อนี้เด้อฟังให้ดีเด้อพวกเฮาสิมีคำถามมาถามและจะแจกสองโตเสื้อสองโต
อ่า เจ้า อ่า แม่นแล้ว
เอาคำถามตั้งแต่หัวทีโลด
ว่าจังได
เกี่ยวกับ Master เซเว่นล้วนๆทีม Master เซเว่น อาทิตย์เมื่อกี้นี้เนาะนับคืนหลังไป
เจ้า อือหือ
ผู้ใดของทีม Master เซเว่นยิงประตูหลาย
อ่า
ยิงจากลูก
เจ้า
คำถามที่หนึ่ง
ง่ายๆเลยโอ้ง่ายๆ
ง่ายๆง่ายๆแจกให้รถเอาผู้ที่ว่าตอบถูกและก็ไวที่สุดคนเดียวแล้ววันนี้คำถามที่สอง
เจ้า
คำถามที่สองในทีม Master เซเว่นมีนักเตะต่างชาติจักคนชื่ออย่างแน่และก็มาจากใส
อ่าเขานี่แม่นแจกอยู่สองผืนเนาะผืนละคำถาม
สองพื้น อืม พื้นและคำถาม
ผู้ใดที่ว่าตอบทันคำถามที่หนึ่งหรือว่าคำถามที่สองก็แม่นให้พิมพ์มา
อืม
โดยเฉพาะแม่นสามารถมาพิมพ์คำตอบเนาะอยู่กล้องหรือว่าอยู่ในเพจของเขานี่ก็ได้ที่ว่าเบิ้งเขาปุ๊บเลยแม่นคอมเมนต์ให้เลย
เจ้า อ่า
อ่าก็คอมเมนต์ให้เลย
แล้วพวกเขาจะไปคัดจ้อนว่าผู้ใดที่ว่าตอบถูกและก็ตอบไวที่สุด
เจ้า
แล้วหลังจากนั้นบัดนี้นะพวกเขาจะบอกว่าให้ไปติดต่อเอาเสื้อได้อยู่ใส่
แม่นแล้ว
จักหน่อยหลังจากจบรายการของพวกเขา
อ่าสวยงามวันอีหลีและก็โดยเฉพาะแม่นเสื้อนี่ถ้ามาไปซื้ออยู่ที่บริษัทเพิ่นนี่เก้าสิบแปดพันกีบถ้าไปซื้ออยู่อ่าเดือนเตะบานเวลาที่มือเพิ่นแข่งนะแปดสิบห้าพัน
อืม เจ้า อืม อืม อ่า โอ้
และก็รวมทั้งถ้าบอกว่าไปซื้อแล้วบอกว่าจากรายการเขานี่ก็แปดสิบห้าพันคือกัน
น่ะ ลดราคาลงมาเหลือแปดสิบห้าพันกีบอ่า
เอ อเจ้าเจ้า แม่นแล้วเอาเดี๋ยวฝากเบอร์โทรศัพท์ของทั้งเพิ่นกันหน่อยเนาะหน่อยหนึ่งเนาะอ่าถ้าหากว่าเป็นเบอร์โทรก็แม่นโทรไปที่ห้าแปดเก้าเจ็สามห้าแปดเก้า
เออ
ถ้าเป็นเบอร์ WhatsApp ก็แม่น ห้าเก้าแปดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเด้อ
อืม
กับบริษัท Master เซเว่น
เดี๋ยวเขาสิขึ้นหน้าจอให้เลยเจ้าอ่ะบัดนี้เข้ามาสู่ความเคลื่อนไหวแวดวงข่าวสารโดยเฉพาะแม่นกีฬาบานเตะอยู่ในสปปลาวของพวกเฮานี่กำลังคึกคักเนาะถือว่าการแข่งขันในอาทิตย์นี้ก้าวเข้ามาสู่อาทิตย์ที่หกของการแข่งขัน
อ่า เจ้า แม่นแล้ว เจ้า
อ่าก็ถือว่าใกล้จะจบเลขหนึ่งละ
เจ้ามีบางทีมก็แข่งอ่าเป็นนัดที่หกบางทีมก็จะแข่งเป็นนัดที่ห้าเพราะว่ามีการแข่งขันนัดกลางอาทิตย์นั้น
แมน นัดที่ห้าอ่า เจ้าส่วนว่าการแข่งขันบานเตะคอมมานโดลีกสองก้าวเข้าสู่อาทิตย์ที่สาม
เจ้าแม่ละ
ของการแข่งขัน
สำหรับลาวลีกสองนี่จะแข่งเฉพาะในมื้อวันเสาร์และมื้อวันอาทิตย์เท่านั้น
ถูกต้อง
อ่าเจ้า
อืม บัดนี้ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดการแข่งขันสองลีกที่พวกเขาได้มีการติดตามมาเบิ่งอีกหนึ่งข่าวสารที่พวกเขาได้มาโดยเฉพาะทางสหพันธ์บานเตะสั้นลาวที่เพิ่นเฮ็ดหนังสือออกมาคักแน่เลยเกี่ยวกับการแจ้งเรื่องระเบียบวินัยของผู้ที่มีส่วนพัวพันในการล็อกผลบาน
เจ้า อือหือเจ้า
เนาะนั่นก็คือดังทั้งทางสหพันธ์บานเตะสั้นลาวนี่เพิ่นได้มีการเฮ็ดหนังสือขึ้นมาอยู่ในหน้า Facebook Fanpage และก็เว็บไซต์ของเพิ่นเกี่ยวกับเรื่องในกองประชุมเนาะในที่ประชุมอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียในเมื่อวันที่สามสิบเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทางคณะกรรมการระเบียบวินัยของ
เจ้า
เอ เอฟ ซี นี่ได้ตกลงมติเกี่ยวกับการลงวินัยของทิพย์พรไซอินทวงศ์ห้ามบ่ให้ยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมบานเตะตลอดชีวิตโดยผู้เกี่ยวในได้ละเมิดในมาตรา หกหกจ้ำหนึ่ง ของกฎระเบียบว่าด้วยวินัยและจรรยาบรรณของ เอ เอฟ ซี โดยมีส่วนพัวพันในการล็อกสกอร์ในการแข่งขันบานเตะมิตรภาพอยู่ที่ฮ่องกงระหว่างทีมชาติลาวพบกับเขตพิเศษฮ่องกงในเมื่อวันที่ห้าเดือนตุลาคมสองพันสิบเจ็ดที่ผ่านมาซึ่งว่าผลการแข่งขันในเกมมื้อนั้นนั่นเป็นทีมชาติลาวเสียกับฮ่องกงศูนย์ต่อสี่เนาะผู้เกี่ยวนี่แมนบ่ได้ร่วมทีมไปแข่งขันในรายการดังกล่าวเนาะแต่ว่าเป็นผู้ประสานงานให้มีการล็อกผลบานเกิดขึ้น
เจ้า
อ่า
อ่าก็คือที่ผ่านมาพวกเขาก็สิได้ยินข่าวว่าก็มีนักเตะของทีมชาติลาวเขาหลายคน
จำนวนหนึ่ง
จำนวนหนึ่งเนาะที่ได้มีอ่าส่วนเกี่ยวข้องแล้ววันนี้เพิ่นก็สืบต่อมาอีกเลยว่ามีอีกตืม
อืม มีส่วนพัวพัน อ่า จิ้มเข้าจิ้มเข้าจิ้มเข้า
อ่า แต่ว่าประเด็นมันอยู่บอนที่ว่าได้มีบางเพจ
อืม
ที่ว่าได้มีการปล่อยข่าวออกไปแต่ว่ารูปภาพที่ใช้ในการประกอบขนาดมันบ่ถูก
กับ กับคนละอันนะนะ
คนละอันอ่า
ภาพที่ประกอบกับสื่อผู้ที่ถูกลงโทษสมบัติเป็นคนละคน
เจ้า แม่นแล้ว
สร้างความเสียหายให้กับผู้ที่ว่าเอาอันนั้นถึงเอาภาพลงหัน
อือหือเจ้าเพราะว่าเป็นอย่างเพราะว่าบางเพจอยู่ในบ้านเขานี่แม่นไปเอาข้อมูลเนาะจากเพจต่างประเทศซึ่งเพจต่างประเทศนั้นก็แม่นได้เอาข้อมูลที่บ่ถูกลงแล้ว
เนาะ อืม เจ้า
ก็เลยว่าเอาข้อมูลดังกล่าวนั้นมาส่งมามาลงต่อ
อืม
แต่โดยเฉพาะแม่นรูปภาพนะ
อืม
มันบ่แม่นเนาะอยากจะให้ทุกท่านผู้ที่ว่าได้เห็นข่าวนี้เข้าใจว่า
แมน
ทิพย์พรไซนี่อีกผู้นึงส่วนรูปภาพหันบ่แม่นอ่าเจ้า
แมน แมนอ่าสรุปแล้วก็คือมีการลงโทษเป็นเรียบร้อยแล้วนะผู้เกี่ยวก็บ่ได้มายุ่งเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเตะบานอยู่แล้ว
เจ้า อือเจ้า
อันนี้ก็เป็นบทลงโทษเนาะถือว่าทางสหพันธ์ของพวกเขานี่เฮ็ดแท้ทำจริงในการผู้ใดที่ว่ามีส่วนร่วมเกี่ยวกับเรื่องการล็อกผลบานระยะที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันนี้ก็ดีขึ้นหลาย
เจ้า แม่แล้วเนาะอืม
เนาะ บัดนี้พวกเขาไปที่เกมอุ่นเครื่องถือว่าอายุสิบเก้าปีพวกเขาเดินหน้าอุ่นเครื่องต่อเนื่องถือว่าปัจจุบันนี้ในมื้อวันที่ อ่านะห้า
วันที่ห้า
วันที่ ห้า ที่ผ่านมานี่นักเตะทีมชาติลาวก็ลงอุ่นเครื่องกับสโมสรลีกอ่าลีกสองก็คือทีมสโมสร
เจ้า
เค พี เอส เอฟ ซี นะซึ่งว่าพวกเขาจะมีภาพบรรยากาศในเกมอุ่นเครื่อง และก็มีการสัมภาษณ์นักกีฬาที่เดินทางมาจากต่างแขวงไปติดตามชม ทีมชาติลาวรุ่นอายุบ่เกิน สิบเก้า ปีทำการแข่งขันนัดอุ่นเครื่องพบกับสโมสร เค พี เอส เอฟ ซี ทีมในคอมมานโดลีก สอง เพื่อกาเกียมทีมก่อนที่จะเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันบานเตะ ยู สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชีย ที่จะมีขึ้นในท้ายปีนี้อยู่ที่ประเทศอุซเบกิสถานสำหรับผลงานในเกมการแข่งขันนัดอุ่นเครื่องที่ผ่านมาของทีมชาติลาวรุ่นอายุบ่เกิน สิบเก้า ปี เอาชนะเมืองหาดยูไนเต็ดไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนผลงานของสโมสร เค พี เอส เอฟ ซี ในคอมมานโดลีก สอง เอาชนะเวียงจันทน์ยูไนเต็ด สอง ประตูต่อ ศูนย์ เกมการแข่งขันนัดอุ่นเครื่องนัดนี้มีประตูเกิดขึ้นนาที สามสิบห้า จากจังหวะยิงจุดโทษของคอนสวรรค์สันทวี นักเตะจากแขวงจำปาสัก หลังจากนั้นนาที สี่สิบเอ็ด จิวนนท์มณีมาตีเสมอให้กับ เค พี เอส เอฟ ซี จบครึ่งเวลาที่ หนึ่ง เสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง หลังจากนั้นในครึ่งเวลาที่ สอง ทีมชาติลาวมาได้ ห้า ประตูติดต่อกัน จากการยิงของอนุสรณ์ไสปัญญานาที ห้าสิบสี่ ก้วยเจ๋งหนูภักดีนาที ห้าสิบห้า สอนไซพันธไซนาที เจ็ดสิบแปด ตี้สีหาราชมายิง สอง ประตูนาที แปดสิบสอง และ แปดสิบเจ็ด จบเกมการแข่งขันนัดอุ่นเครื่องทีมชาติลาวรุ่นอายุบ่เกิน สิบเก้า ปี เอาชนะ เค พี เอส เอฟ ซี ไปได้ หก ประตูต่อ หนึ่ง
สบายดีน้องชื่อชินกรมาจากนครหลวงพระบาง
สบายดี น้องเองชื่อท้าวจุน มิตรภาพ มาจากแขวงหลวงพระบาง
ปัจจุบัน ก็หนักหลายซ้อมเรื่องความฟิตร่างกายของเราแน่นอนได้เรียนรู้หยังว่าเกมรับเพราะว่าน้องบ่เคยเล่นหลังมาก่อนเนาะพอโค้ชให้เตะหลังได้เล่นเรียนรู้เกมรับแล้วก็อ่านเกมก็มีความรู้สึกดีใจหลายเพราะว่าได้รู้รู้หมู่ใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆโดยผ่านมาก็มีอยู่ว่าได้ร่วมอันหยังว่างานฝึกกับต่างประเทศแน่นอนความคาดหวังก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะผู้ไผมานี่ก็ต้องหวังอยู่แล้วก็อยากฝากให้แฟนบอลชาวหลวงพระบางช่วยเชียร์พวกน้องทั้งสี่คน
ก็หามาได้ประมาณสามมื้อสี่มื้อมื้อนี้ ได้ได้ซ้อมแต่สามมื้อ มื้อที่สี่ก็อุ่นเครื่องมื้อนี้ ກໍແນ່ນອນເນາະ ເພາະວ່າຮູ້ຮູ້ວ່າຕົວເອງມີລາຍຊື່ມາຄັດຢູ່ພີ້ ກໍພະຍາຍາມຟິດຕົວເອງຢູ່ຫຼວງພະບາງເນາະ ເຮົາກໍກ່ອນອື່ນກໍ <laughs> ດີໃຈຫຼາຍເນາະທີ່ໄດ້ລົງເນາະ ໄດ້ລົງຫຼິ້ນໂຕການບ່ອນພັກເນາະກໍໂອເຄຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າແຕ່ລະແຕ່ລະເທື່ອຄືຊ້ອມຢູ່ຢູ່ບ້ານກໍບໍ່ສະດວກສະບາຍສ່ຳນີ້ເນາະ ອາຫານການກິນກໍກໍພໍໂອເຄຢູ່ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າກໍລ້ຽງສາມຄາບເລີຍເນາະ ແລ້ວກໍທ້າຍສຸດນີ້ກໍຂໍຝາກເຖິງຊາວ ອັນກອງເຊຍຊາວຫຼວງພະບາງເນາະ ກໍຊ່ວຍຊົມຊ່ວຍເຊຍພວກນ້ອງເລີຍເນາະ ເພາະວ່າຕໍ່ໄປກໍຈະຍັງຍັງຈະມີການອຸ່ນເຄື່ອງອີກເນາະ
ນ້ອງມີຊື່ວ່າທ້າວ ຊານະ ມະນີພົນ ມາຈາກແຂວງຫຼວງພະບາງ ອາຍຸ ສິບເຈັດ ປີ ອ່າ ຮູ້ສຶກດີໃຈແລ້ວກໍພູມໃຈທີ່ວ່າຄັ້ງໜຶ່ງກໍໄດ້ມາສຳຜັດອ່າການຝຶກຊ້ອມທີມຊາດ ແລ້ວກໍຂອບໃຈໂຄ້ດທີ່ໃຫ້ໂອກາດລົງຟອມໃນມື້ນີ້ກໍຖືວ່າພໍໃຈໃນລະດັບໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຈະພັດທະນາໃຫ້ດີກວ່ານີ້ອີກ ສອງສາມມື້ທີ່ຜ່ານມາທີ່ໄດ້ຝຶກຊ້ອມຮ່ວມກັບທີມກໍໄດ້ບົດຮຽນຫຼາຍຢ່າງຈາກໂຄ້ດ ອ່າ ແລ້ວກໍໄດ້ອ່າຮູບແບບເກມໃໝ່ໆ ສິ່ງໃໝ່ໆທີ່ໂຄ້ດເພິ່ນໄດ້ສອນ ແລ້ວກໍລະບົບການຫຼິ້ນທີ່ມີປະສິດທິພາບ ຕັ້ງເປົ້າໄວ້ວ່າທຸກໆນັດທຸກໆມື້ທີ່ຊ້ອມໄປຈະພັດທະນາໃຫ້ດີຂຶ້ນ ແລ້ວກໍຈະເຮັດໃຫ້ດີທີ່ສຸດຈົນມີຊື່ອ່າໃນຮອບ ສາມສິບຫ້າ ແລ້ວກໍຮອບ ຊາວສາມ ຄົນຕໍ່ໄປ ອ່າ ການຝຶກຊ້ອມກໍຢູ່ພີ້ຈະເປັນມືອາຊີບຫຼາຍກວ່າ ເພາະວ່າຊ້ອມເປັນລະບົບ ມີໂຄ້ດລະດັບອ່າ A license ມາສອນ ໂຄ້ດຕ່າງຊາດເພິ່ນກໍມີລະບົບໃໝ່ໆ ລະບົບທີມທີ່ດີ ການຫຼິ້ນ ການບີບບໍ ບໍ່ວ່າຈະເປັນການຕ້ານ ການບຸກ ມີຫຼາຍໆຮູບແບບທີ່ເປັນແບບມືອາຊີບ ຂໍ້ສະດວກກໍຄືອ່າສະຫະພັນອຳນວຍຄວາມສະດວກທຸກຢ່າງ ບໍ່ວ່າຈະເປັນອາຫານການກິນ ສະຖານທີ່ຢູ່ ທຸກຢ່າງດີໝົດ ແລ້ວກໍອ່າຂໍ້ຂໍ້ອ່າຂໍ້ຫຍຸ້ງຍາກກໍຄືອ່າມາໄກບ້ານ ແລ້ວກໍຄິດຮອດບ້ານໜ້ອຍໜຶ່ງ ບໍ່ຫຼາຍດອກ ອ່າ ສຸດທ້າຍກໍຂໍຝາກໃຫ້ຊາວຫຼວງພະບາງໝົດທຸກຄົນ ໝູ່ເພື່ອນ ອ້າຍນ້ອງ ສົ່ງກຳລັງໃຈມາໃຫ້ພວກເຮົາແດ່ ອ່າ ຊົມຊ່ວຍຊົມຊ່ວຍເຊຍພວກເຮົາທຸກໆນັດທີ່ອຸ່ນເຄື່ອງ ພວກເຮົາຊິເຮັດໃຫ້ດີທີ່ສຸດຈົນມີຊື່ຮອບສຸດທ້າຍໃຫ້ໄດ້
ອ່າທ່ານຜູ້ຊົມອັນນີ້ກໍເປັນການສຳພາດນັກເຕະທີ່ເດີນທາງມາຈາກຕ່າງແຂວງ
ເຈົ້າ ອືຮຶ
ຖືວ່າ ປັດຈຸບັນນີ້ຍັງຢູ່ໃນການຄັດໂຕນັກກິລາຈາກ ສີ່ສິບຫ້າ
ເຈົ້າ
ຈະໃຫ້ເຫຼືອ ยี่สิบสาม คน ก่อนที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในท้ายปีนี้อยู่ที่ประเทศอุซเบกิสถาน แต่ต้องว่าว่าถ้าหากว่าสถานการณ์พยาธิโควิดบ่ให้แห้งไปกว่านี้
เจ้า
ประเทศเจ้าภาพและกับประเทศที่เป็นทีมที่ได้เข้าร่วมในรอบ สิบหก ทีมนั้นพร้อม
แม่นแล้ว
แม่นดำเนินการตามตารางเก่า แต่ถ้าหากว่าสภาพการเรื่องโควิดให้แห้งแพร่ระบาดหลายกว่าเก่าอาจจะมีข่าวออกมาก็คือการเลื่อนการแข่งขัน
อือฮึ แม่นแล้ว
ต้องติดตามเบิ่ง
เราต้องติดตามเบิ่งเพราะว่าหนึ่งคือทางสภาบัตเต้แห่งอาซีนี่ก็ต้องได้พิจารณาความพร้อมบ่นอกจากว่าเจ้าภาพแล้ว
อืม เจ้า เจ้า
ทีมที่เขาร่วมแข่งขันก็ต้องได้เบิ่งเช่นเดียวกันถ้าหากว่าสถานการณ์อยู่ในประเทศเรานั้นอาจจะยังหนักอยู่
อืม
อาจจะให้มีการเลื่อนได้ แต่ว่านักกีฬาพวกก็ต้องได้สืบต่อเก็บโตเนาะมีนักกีฬาจากทั้งต่างแขวงทั้งภาคเหนือและภาคใต้นี่
เจ้า เจ้า
และก็รวมทั้งนครหลวงเวียงจันทน์นี่เก็บตัวพร้อมกัน
อืม แม่น
ทางครูฝึกเพิ่นก็สิเบิ่งเราผู้ใดที่ว่าเป็นนักเตะที่เหมาะสมกับทีมที่สุดแท้ๆเด้บ่ได้มีเว้าเรื่องว่าเจ้านักเตะคนข่อยคนนั้นบ่มี
เป้า เป้าหมาย เพิ่น บ่มีบ่มี
อันนี้เพิ่นบอกว่าคัดเลือกเอาแท้ๆจากฝีมือจากผลงานแท้ๆเลย
เอากับเพิ่นลงไปคัดเลือกอยู่ทั้งอันน่ะจำปาสักแม่นบ่
แมนเจ้า
แล้วก็ขึ้นไปทั้งหลวงพระบางหั่นเพิ่นก็ไปคัดออกมาก็ได้หลายพอสมควรสี่สิบปลายห้าสิบปลายแล้วก็มาคัดเลือกอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ในรอบสุดท้าย
เห็นละอือ เจ้าก็คือนัดอุ่นเครื่องแบบนี้ก็เพื่อเป็นการเบิ่งนักเตะไปพร้อมเพื่อที่สิคัดจ้อนให้เหลือสามคนนั้น
เจ้า
อ่า
เอาละท่านผู้ชมนะวันนี้พวกเขาเข้าสู่การรายงานการแข่งขันบานเตะเป๊ปซี่ลาวลีกหนึ่งในเมื่อวันที่หนึ่งและที่สองที่ผ่านมา
เจ้า
ถือว่าการแข่งขันอาทิตย์นี้ยิงกันหลายสิบกว่าลูกด้วยกัน
สิบหกประตู
สิบหกประตู
บวกลบคูณหารใส่กันแล้วก็ได้ว่าผลของการแข่งขันนี้เริ่มเริ่มเห็นแล้วว่าทีมไหนที่ว่ามีความแข็งแกร่งนี่สามารถยิงประตูได้หลายมีทีมที่ยิงได้ห้าประตูถึงสองทีมนำกัน
เจ้า เจ้า เจ้า
อ่า
เริ่มต้นที่คู่ที่หนึ่งปกสพบกับสร้างน้อย เอฟ ซี บอกเลยว่าซื่อสั้นนี่ทั้งสองทีมก่อนเกมใกล้เคียงกัน
เจ้าในปีที่ผ่านมาอันดับก็อยู่เฮียงกันสามกับสี่
แมนแต่ว่าลงสนามไปแล้วนี่มันบ่แมนดังที่คิดเลย
เจ้า
ในเกมนี้สร้างน้อยนี่ยัดไปเลยสามประตูต่อหนึ่งประตูที่หนึ่งเกิดขึ้นนาทีที่สิบเก้าเนาะเป็นทั้งฝั่งของสร้างน้อยได้ประตูออกนำก่อนจากการยิงของนักเตะชาวญี่ปุ่นทาคุมุนาทีที่สิบเก้า
เจ้า
แต่ว่าหลังจากนั้นนาทีที่สี่สิบห้าบวกสองท้ายครึ่งเวลาที่หนึ่งกิดาวอนสุวรรณีมายิงประตูตีเสมอเหตุให้ครึ่งเวลาที่หนึ่งเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
แม่แล้ว
บาดนี้ลงมาเล่นในครึ่งเวลาที่สองบ่พอเท่าใดนาทีสี่สิบเก้า วรรณสอนดวงไม้ตียิงนอกเขตบานหนีมือพวกสาประตูเข้าไปแบบสวยงาม
โอ้ยิงโดยไส้เต็มข้ออีหลีลูกนั้น
เต็มข้อเป็นประตูทมิตในเอื้อมันจะได้เล่าเป๊ปซี่ลาวลีกในฤดูกาลนี้
แม่แล้ว
ของวรรณสอนก็ว่าได้นะแต่ว่าหลังจากนั้นนาทีที่หกสิบเก้าบุญพระจันทร์บุญกองมายิงประตูที่สามให้กับสโมสรสร้างน้อยเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง
แม่ละ เจ้ากับพบกับความว่าไซสนะจนได้ทางด้านของสร้างน้อยหลังจากที่ว่าฝืดมาพอสมควรสี่
แน่ละ อืม ขนาดว่าบ่ได้สามแต้มในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่ขึ้นนักอีกแล้ว
เจ้า คิดว่าในรอบข่าวไปนี่อาจจะมีโอกาสอยู่อันดับที่ห้าถึงหกเลยแต่ว่าในการเก็บคะแนนได้สามคะแนนในตอนนี้ก็ถือว่าเฮ็ดให้ทีมนี่พอมีความหวังในการที่สิไปรุ่นอันดับที่ติดท็อปสามหรือว่าอันดับสามอันดับที่อันดับที่ดีที่สุดว่าซั่นซะเนาะเอาวันนี้มาคู่ที่สองของเมื่อวันเสาร์
เจ้า อืม เจ้า คู่ที่สอง เมื่อวันเสาร์เวียงจันทน์ เอฟ ที พบกับมาสเตอร์เซเว่นฟอร์มมาสเตอร์เซเว่นนี่ยังดีวันดีคืนดีขึ้นเรื่อยๆยังบ่เสียกับทีมใด
เจ้า แมน
สถิติลงสนามไปและเกมการแข่งขันในมื้อวันที่หนึ่งที่ผ่านไปก็เป็นไปตามคาดหมายมาสเตอร์เซเว่นนี่เอาชนะไปได้ห้าประตูต่อหนึ่งในหั่นมีประตูสวยงามของแก้วเวียงเพชรฤทธิเดช
เจ้า
เนาะยิงสวยงามแก้วเวียงเพชรฤทธิเดชในมื้อนั้นหั่นยิงสอง
อือฮึ
นาทีที่สิบเก้านาทีเอ่อนาทีที่สิบเจ็ดนาทีที่สิบเก้าและก็มีสุไลมานนาทีที่ห้าสิบสองและก็มีการเฮ็ดเข้าประตูตัวเองของผู้เล่นของเวียงจันทน์ เอฟ ที หนึ่งลูกและก็มาปิดท้ายที่เกียงทวีศักดิ์ไซสนะปัญญาอีกหนึ่งลูกส่วนหนึ่งประตูของเวียงจันทน์ เอฟ ที ได้กะได้จากการยิงของวรรณาไพลินเนาะเหตุให้ก็เอื้นว่าเป็นไปตาม
เจ้าอ่า
ฟอร์มการเล่นชนะไปแบบขาดร้อยห้าประตูต่อหนึ่ง
เจ้าเวียงจันทน์ เอฟ ที นี่ยังบ่ฟื้นเถื่อ
ยังเถอะ
ในตอนนี้สถานการณ์ดีสุดก็มีเพียงแต่เสมอนัดเดียวถือว่าอยู่อันดับสุดท้ายเลย
อืม
บอกเลยว่าทั้งผู้ฝึกและโดยเฉพาะเป็นนักเตะเนี่ยต้องได้กระตุ้นแล้วเพราะว่าเวลานี่เหลือบ่หลายในรอบขาไปนี่นะ
เจ้าว่าพวกสาประตูมีส่วนบ่
อ่าคันว่ามีส่วนก็มีส่วนเพราะว่าเนื่องด้วยสภาพฝนในมื้อนั้นเฮ็ดให้มีผลกระทบหลายทีมเลยนะ
อืม เจ้า
อ่า
อ่ะบัดนี้พวกเขาไปที่การแข่งขันของมื้อวันที่สองมื้อวันอาทิตย์มีคู่เดียวก็ถือว่าเป็นการดวลกันระหว่างลาวโตโยต้า เอฟ ซี พบกับแขวงเวียงจันทน์
เจ้า
คู่นี้มีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น
ย้อน
คาโซโฮมาลงสนาม
เออเรียกว่าแฟนบาทลาวโตโยต้าบางคนยังบ่ฮู้ข่าวแต่ว่าคันเราไปเบิ่งในเพจของลาวโตโยต้าเองเนี่ยเห็นแล้วว่า
เออ อืม
จะกลับคืนมานอกจากกลับคืนมาของคาซูคือได้นักเตะชาวญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนมาเสริมในมื้อนั้นเห็นเลยว่าลิ้นแดนหลังนี่เหนียวแน่นหลาย
อืม เจ้า
ซูยะ
แมน
หมายเลขที่สามคือว่าลิ้นได้ดีในมื้อนั้น
แมนแล้วเนาะเกมการแข่งขันก็เป็นไปตามคาดเนาะเป็นลาวโตโยต้านี่สามารถเอาชนะไปได้แบบขาดลอยห้าประตูต่อหนึ่งผู้ที่ว่ายิงประตูก็มีโกเมสคอสตายิงลูกฟรีคิก
เจ้า โอ้สวยงาม
งามเออ
จังหวะนี้ต้องได้เว้าคือจังหวะบานเป็นการจับบานขึ้นมาสองจังหวะเนาะก็คือในภาพเขาจะเห็นว่าผู้รักษาประตูนี่ของทั้งเวียงจันทน์
อืม
เอฟ ซี นี่ไปทุ่มบานลงพื้นเพื่อให้บานนั้นเด้งกลับขึ้นมาแต่มันบ่เด้งมันติดนะ
แล้วไปจับมาใหม่ เออ อยู่จึก
เพิ่นก็เลยว่าจับเอาขึ้นมาอีกก็กลายเป็นการจับบานขึ้นมาลิ้นจังหวะที่สอง
เออ แมน
ผู้ตัดสินก็เลยว่าให้เป็นบานใหม่สองจังหวะเออ
เออแล้วพอดีก็ซัดเข้าไปด้วยตีนไส้สวยงาม
อ่าไม่แล้ว
บ่เป็นประตูที่ที่สามแล้วของเกียวนี่
เจ้าอืมไม่ละ
ที่สามเนาะอ่าและนอกจากนั้นมีประตูเกิดขึ้นตื้มเป็นการยิงของสมสวัสดิ์สอภาพมีไซตามมาด้วยพุทธดาวีพรหมสารถือว่าเป็นประตูที่สองของผู้เกียว
อือ เจ้า
เนาะก่อนหน้านั้นก็ ยิงบานยอดเข้าประตูไปแล้วสวยงาม
ยิงไก่ยิงไก่อ่ายิงกลางสนามหัน
อ่าและก็ปิดท้ายด้วยโลวิพัฒน์ของอาลาวโตโยต้าเนาะนาทีที่เก้าสิบบวกหนึ่งส่วนว่าแขวงเวียงจันทน์ได้หนึ่งประตูจากสุภจันทร์เลืองทารา
เจ้าไม่แล้ว โอ้อันนี้บานใหม่นี่ก็สวยงามนี่โค้งเบียดเสาเข้า
ถือว่าฤดูกาลนี้นี่มีให้เราเห็นประตูที่สวยงามหลากหลายประตู
เจ้า แม่นแล้วหลากหลายรูปแบบนำเนาะและโดยเฉพาะแม่นอาทิตย์ที่ผ่านมาพวกเขาก็เห็นโดยเฉพาะแม่นจากการแข่งขันผ่านไปเรื่องของตารางคะแนนบัดนี้
อืม แมน เดี๋ยวเบิ้งคอเบิ้งตารางคะแนนก่อนนะผู้ชม
เจ้า อ่าลาวโตโยต้าเป็นอันดับที่หนึ่งในปัจจุบันนี้สิบสามคะแนนนำห่างเพราะว่าแข่งหลายกว่าหมู่นี่ห้านัด
เออ แมนเจ้า
อ่าเจ้าอันดับที่สองก็เป็นทางเบื้องของมาสเตอร์เซเว่นมีอยู่สิบคะแนนอันดับที่สามเป็นเอสราห้าคะแนนอันดับที่สี่นี่เป็นสร้างน้อยมีสี่คะแนน
แมน อือฮึ
เวียงจันทน์ เอฟ ซี อันดับที่ห้ามีสี่คะแนนปกสอันดับที่หกมีสี่คะแนนและเวียงจันทน์ เอฟ ที มีหนึ่งคะแนนอันนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่หนักหน่วงของทางด้านเวียงจันทน์ เอฟ ที
เออ
ซึ่งพวกเขาเห็นโดยเฉพาะเป็นการแข่งขันในอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ฝนตกทั้งสองมื้อ
เจ้า
เห็นได้เลยว่ามีผลกระทบต่อการแข่งขันเช่นว่านัดของลาวโตโยต้าหลายๆจังหวะบานที่มันจะเป็นบานไวแต่ว่าถึกน้ำ
อือฮึ
เฮ็ดให้บานซ่าลง
แมน
แล้วก็มีจังหวะได้ยิงรวมทั้งผู้รักษาประตูมีจังหวะหนึ่งที่มาฮับบานแล้วแต่ว่าบานหลุดออกมาเออเฮ็ดให้สมสวัสดิ์เอาไปยิงได้หั่น
มันหลุดออก เก็บกินได้นะ
อ่าเออได้ว่าฝนตกนี่มีผลกระทบพอสมควร
เจ้า
แต่ว่าสถานการณ์ของทางเวียงจันทน์ เอฟ ที ในเมื่อนั้นนี่ได้เห็นสุวรรณเพ็งผู้รักษาประตูนี่มาสนามได้
ออกจากห้องหมอเรียบร้อยแล้ว
อ่าเจ้าเพราะเขาเห็นก่อนหน้านั้นคือเขาลงข่าวไปบอกว่าเจ็บหนักแต่ว่าสองอาทิตย์เพิ่นสามารถมานั่งเบิ่งหมู่อยู่ในสนามได้แล้วในตอนนี้นะ
อืม ก็เบิ่งว่าเลขสองนี่น่าจะมีเพิ่นบ่
เจ้า อ่าเขาต้องเบิ่งร่างกายบ่พร้อมบ่อ่าเจ้า
เนาะ เจ้า บัดนี้มาเบิ่งสรุปใบเหลืองใบแดงใน สี่ห้า เกมที่ผ่านมา
อือฮึเป็นได้ไร
สรุปออกมานี่ปิวเต็มสนามเลยใบเหลืองนี่สรุปมาได้นี่ห้าสิบห้าใบ
โอ้ย
เออส่วนว่าใบแดงนี่แปด
เจ้าถือว่าใบแดงเขาเขาคิดว่าค่อนข้างที่จะหลายเลย
เจ้า
ในปีนี้ซึ่งทางสภาบันเทิงสลาจะเพิ่มความเข้มในการตัดสินของผู้ตัดสินว่าจังหวะที่มันจะเสี่ยงถึงความอันตราย
เออ อือ
มีผลกระทบต่อการบาดเจ็บต่างๆเนี่ยอาจจะต้องได้เตือนถึงขั้นรุนแรงเลยอืม
แม่นแล้ว เอาบัดนี้พวกเขาไปที่คอมมานโดลาวลีกสองอีกหนึ่งลีกที่กำลังได้รับความนิยมคนมาเบิ่งหลาย
เจ้า แม่แล้ว
แต่ขออนุญาตวันเสาร์วันอาทิตย์เมื่อกี้นี้เสียอย่างเดียว
เป็นยัง
ฝนตก
อันนี้แหละ <laughs> คือเป็นปัญหาบ่ว่าจะอยู่หลักสิบหกได้อยู่ห้วยหงเนี่ยก็ตกหนักที่ไหนก็บางท่านที่ว่าอยากสิมานี่ก็ยังคาใจเพราะว่ามาแล้วอยู่สนามของห้วยหงนี่บ่มีหลังคาเหมือนกับอยู่หลักสิบหกเด้เออก็เลยว่าส่วนใหญ่ได้เบิ่งถ่ายสดผ่านทางเพจ
เออ แมน เออ แมน
เออ
อ่ะนมคำเลยเริ่มเลยเนาะ
เจ้า โดยเฉพาะเป็นการแข่งขันอ่าบานเตะลาวลีกสองเนาะผลของการแข่งขันตั้งแต่ในมื้อวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เออ
โดยเฉพาะแม่นพวกเขาเห็นสภาพฟ้าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักแต่ว่า
อืม
ผลกระทบกาซีว่าแล้วก็ยังมีอยู่เนาะในมื้อวันอาทิตย์เมื่อวันอาทิตย์นี้มีการแข่งขันนี้แม้ทางด้านเบื้องของ
อืม
เค พี เอส เนาะชนะเวียงจันทน์ยูไนเต็ดไปสองต่อศูนย์และก็มีทางด้านแคนลาวเนาะเสียให้กับ เอช บี ที เก้าสี่หนึ่ง หนึ่งต่อสองและก็การูด้าเสียให้กับกองทัพไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
อันนั้นเป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์เจ้า
เออ วันนี้มือวันที่หนึ่งวันเสาร์
อือฮึ
ย้อนกลับขึ้นหลังมาเนาะ
เจ้า
ย้อนกลับขึ้นหลังมานี่คู่ที่หนึ่งนี่ Quest United นี่เอาชนะ Trinity เอฟ ซี ไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ส่วนว่าคู่ที่สองบีแกนตามหลังอันนั้นลาวท็อปหนึ่งลูกแต่ว่าหลังจากนั้นในครึ่งเวลาที่สองกัดคืนได้อีกหนึ่งลูกในครึ่งเวลาที่หนึ่งเสมอกันหนึ่งหนึ่ง
อือฮึ เจ้า อือฮึ
ครึ่งเวลาที่สองนี่พลิกสถานการณ์มาแซงชนะได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนว่าคู่ที่สามหายห่วงเมืองหาด
เป็นยังไง
ชนะทั้งอ่ะนะ เอส อี ซี United ขาดร้อยห้าศูนย์
โอ้ย
แต่ว่าเกมนั้นก็มีบัตรแดงเกิดขึ้นเป็นจังหวะของกีตาร์สีสวัสด
เจ้า
ไปจึงสีนา
อ่าเออได้ว่ากรรมการเป่าจังหวะนั้นแต่ว่าทางด้านเบิ่งให้เหลืองแล้วแต่ว่ากีตาร์หันเขาเบิ่งจากภาพมันจะมีฝนตก
ให้เหลืองแล้ว อืม เออ
เบิ่งก็เลยบ่ค่อยชัดเจน
เออ
บ่ฮู้ว่ากีตาร์นี่ไปเพียงแต่แตะธรรมดา
หรือ
หรือมีดังแปะ
เออ
แต่ว่ามันมีบางคอมเมนต์อยู่ในเพจ Facebook บอกว่าโอ้ยค่อยอยู่ใกล้ๆค่อยได้ยินเสียงแปะมาซั่น
เออ
แต่ว่าฝนกระตกหนักก็จักสิได้ยินแท้หรือบ่
แต่สุดท้ายมากีตาร์ก็ได้บัตรแดงเนาะออกจากสนามไปท่านผู้ชม
เจ้า อือฮึ เอาวันนี้พอเขาก็สิมาเบิ่งโดยเฉพาะแม้แต่ตารางอันดับเนาะของการแข่งขันบานเตะลาวลีกสองได้บอกเลยว่าในปัจจุบันนี้นี่ยังเป็นการแข่งขันอยู่ในสองกลุ่มอยู่เด้อฉะนั้นแล้วอันดับจะแยกออกว่าเป็นกลุ่ม
อืม
A และกับกลุ่ม B สำหรับกลุ่ม A ในปัจจุบันนี้อันดับที่หนึ่งนี่เป็น เอช บี ที เก้าสี่หนึ่ง มีอยู่หกคะแนนและก็กองทัพอันดับที่สองมีอยู่หกคะแนนมี
อืม
เค พี เอส อยู่อันดับที่สามมีสามคะแนนส่วนนครหลวงอยู่อันดับที่สี่มีหนึ่งคะแนนแคนลาวยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ห้ามีหนึ่งคะแนน
อืม
ส่วนเวียงจันทน์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่หกและก็การูด้า เอฟ ซี อยู่อันดับที่เจ็ดแมนบ่ทันมีคะแนนเถื่อ
อืม
ส่วนในกลุ่ม B เนาะกลุ่ม B นี่อันดับที่หนึ่งในปัจจุบันนี้เป็นเมืองหาดยูไนเต็ดหกคะแนนอันดับที่สองเป็นเควสยูไนเต็ดสามคะแนนอันดับที่สามเป็น เอส ที ที สามคะแนนอันดับที่สี่เป็นวีแกน สามคะแนนอันดับที่ห้าเป็น Trinity สามคะแนนและอันดับที่หกนี่เป็นลาวท็อปศูนย์คะแนนส่วนทางเบื้องของ
อืม
เอส อี ซี United กับศูนย์คะแนน
อืม
อันนี้คือแมนตาราง อันดับซึ่งจะมีการแบ่งออกคือเป็นกลุ่ม A และกับกลุ่ม B เนาะบ่อยากให้ประธานนี่เรียกว่าสับสนเพราะว่าการแข่งขันในลาวลีกสองในปัจจุบันนี้นี่ยังแบ่งการแข่งขันเป็นสองกลุ่มอยู่คือพบกันหมดอยู่ในแต่ละกลุ่มหัน
อืม แล้วเอาทีมที่มีคะแนนดีหนึ่งสองเข้าไปเล่นในฮอบต่อไป
เจ้า แม่แล้ว อ่า
อืม
ส่วนการแข่งขันในอาทิตย์นี้บัดนี้เนาะก็สิมีการแข่งขันในมื้อวันเสาร์นี้ทางด้านเบื้องของ เค พี เอส เอฟ ซี พบกับกองทัพทำการแข่งขันในเวลา เก้าโมงเนาะของมื้อวันเสาร์ก็คือในตอนเช้าส่วนทางด้านคู่ที่สองก็เป็นนครหลวงพบกับ เอช บี ที เก้าสี่หนึ่ง และก็การูด้า เอฟ ซี พบกับเวียงจันทน์ยูไนเต็ดแม่นแข่งในเวลา สิบหกโมงอยู่ศูนย์ฝึกของสภาบันเตงสลาวอยู่ห้วยหง
อือฮึ
ส่วนในมื้อวันอาทิตย์ ทางด้านเบื้องของ Quest United เนาะพบกับ ลาวท็อปเนาะสำหรับการแข่งขันในคู่นี้แม่นจะทำการแข่งขันในเวลา สิบหกโมง และก็ทางด้านเบื้องของเมืองห้ายูไนเต็ดพบกับบีแกนยูไนเต็ดแมน สิบหกโมงเช่นเดียวกันสองคู่นี้แมนแข่งอยู่ที่ศูนย์ฝึกสภาบันเตงสัตว์ลาวแต่ว่ามีหนึ่งคู่แมนไปแข่งอยู่หลักสิบหกนั่นก็คือแมน เอส ที ที เอฟ ซี พบกับ เอส อี ซี United เวลา สิบหกโมงแต่ว่าแข่งอยู่สนามกีฬาแห่งชาติหลักสิบหกทางด้านนอกนั้น
เจ้า
อ่า
อืมอันนี้แม่นลาวลีกสองคอมมานโดลาวลีกสองทั้งตารางคะแนนทั้งโปรแกรมการแข่งขันบาดนี้มาที่โปรแกรมการแข่งขันของเป๊ปซี่ลาวลีกหนึ่งวันที่แปดและวันที่เก้าเสาร์อาทิตย์ที่จะมาฮอดนี้คู่ที่หนึ่งของเมื่อวันที่แปดเป็นลาวโตโยต้าพบกับสโมสรเอสราเนาะสำหรับแข่งขันในเวลาสิบหกโมงส่วนว่าคู่ที่สองจะเป็นการพบกันระหว่างมาสเตอร์เซเว่นจะพบกับแขวงเวียงจันทน์หรือว่าแขวงอะไรว่าเวียงจันทน์
เจ้า อือฮึ
เอฟ ซี ส่วนในวันอาทิตย์ที่เก้ามีการแข่งขันหนึ่งคู่สร้างน้อยพบกับเวียงจันทน์ เอฟ ที มักการแข่งขันคู่ใดเลือกเบิ่งได้เสาร์อาทิตย์
เจ้า อ่า
ห้วยหงก็ได้อยู่แห่งชาติก็ได้
แม่แล้ว
อืม
แต่ว่าพวกเขาก็อยากขอฝากทางผู้ใดที่ว่าจะไปส้มการแข่งขันในระยะอาทิตย์นี้นี่คันห่ม
เกี่ยมกันทมเป็นน้ำ
เกี่ยมแก้คดีเนาะเพื่อที่บางเทื่อเขาสิไปเด็ดๆอยู่แต่บางทีฮอดสนามแล้วฝนตกก็มีนะ
เออ เจ้า
อ่า
อาจจะลืมเนาะพวกเขาตั้งคำถามไว้ตั้งแต่หัวทีถามว่า
เจ้า
สโมสร Master Seven ผู้ที่ว่ายิงประตูได้หลายที่สุดแม่นไผยิงจากลูกจะได้รับเสื้อไปถ้าว่าตอบถูกเอาผู้เดียวที่ตอบไวกว่าหมู่รับไปเลยคำถามคือผู้ใดที่เป็นผู้ที่ยิงประตูหลายที่สุดในทีมของ
อือฮึ เจ้า แม่นแล้ว อือฮึ
Master Seven
เจ้า
ยิงได้จากลูก
อ่าอันนี้หนึ่งคำถามอ่า
อันนี้คำถามที่หนึ่งส่วนคำถามที่สองนักเตะของ Master Seven ที่เป็นคนต่างประเทศในทีมนะมีจักคน
เจ้า อือฮึ
มาจากประเทศใดแดและชื่อหยัง
อ่า
คือสิบ่ยากเกินไปสำหรับ เอฟ ซี ของ Master Seven
แม่นแล้วถ้าว่าผู้ใดฮู้คำตอบก็สามารถให้กล้องคอมเมนต์ที่เป็นคลิปของพวกเขาหรือว่าเป็นรายการของพวกเขาที่ออกอากาศในมือตั้งคำถามนี้อ่า
อ่า เจ้า แมน เจ้า แล้วก็พวกเขาสิเอาเบอร์โทรขึ้นหน้าจอให้ถ้าว่าผู้ใดที่ตอบถูกเดี๋ยวโทรไปตามเบอร์นี่แหละไปโทรติดต่อผูกพันเอากับสโมสรเพิ่นเลย
เจ้า เจ้า อืมเขาก็สิประกาศว่าเบอร์ใดหรือว่า Facebook ท่านใดเนาะที่ว่าเป็นผู้โชคดีท่านอ่า
ผู้ใดถูก เออเจ้าเอาเวลาเบิดแล้วท่านผู้ชมขอบใจทุกท่านที่ว่าติดตามรับชมการนำเสนอ
เจ้า
โดยเฉพาะแมนก็ติดสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันบานเตะทั้งสองลีกในปัจจุบันนี้กำลังได้รับความนิยมเนาะ
อืม เจ้า อ่าขอบใจทั้งสโมสรมาสเตอร์เซเว่นน้ำที่
ขอบใจมาสเตอร์เซเว่น
ให้เสื้อพวกเขามาแจกทางว่าสโมสรใดอยากให้พวกเขาแจกติดต่อกันเข้ามาได้เลยได้ทุกสโมสรเลยเออ
อืม ได้คือกัน อ่า ติดต่อไปหาสหายมี
เจ้า
เออมีอาร์เซนอล
แม่แล้ว เออที่ประกอบประกาศสีเอออยู่ทางสะพานเต็งสลาเป็นมีเดียติดต่อได้วันนั้นแจกจักโตก็ได้แต่ว่าดีแค่ประมาณสิบหนึ่งทั้งดี
<laughs> เอาละ แม่นว่า เจ้า แล้วแต่ หลายพดบ่
<laughs> บ่เอาหลายดอกเอาสิบหนึ่งก็พอ
<laughs> อาขอบใจทั้งสหพันธ์บานเตงสัตว์ลาวเนาะที่สนับสนุนและก็ตอบสนองเรื่องข้อมูลข่าวสารให้กับพวกเขาเอาเป็นว่าขอบใจท่านผู้ชมทุกท่านที่ตามรับชมอาณาเพจอาณา
เจ้า
Facebook Fanpage ของพวกเขาและก็รวมไปถึงออกทาง YouTube นำ
อือฮึ
อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แชร์กันไปให้หลายๆคนได้รับรู้ข้อมูลพร้อมๆกันในมื้อนี้เวลาหมดแล้วพวกเขาสองคนพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนสบายดี
เจ้า สบายดี